เอาประกันตั้งใจฟังให้โอกาสแก่ผู้แสดงคำและให้โอกาสแก่จิตใจของเจ้าของเพื่อบันรุุถึงธรรมะวันนี้เป็นวันปันนลรสีคือเป็นวันที่สิบห้าค่ำแห่งปักเป็นวันที่ชาวพุทธเราทั้งหลายมาจุมนุมในสลาลงธรรมที่นี่ ละพร้อมวันนี้อาตมามีโอกาสจะมาเยี่ยมเยียนพวกชาวพิดยานุสิ์ทั้งหลายมีพระอัุชากระโรเป็นประธานในสำนักนี้ได้มาพักอยู่นี้ประมาณสองคืนกลางคืนมาก็ได้อบรมพระภิกษุสมเณีนอพอสมควรตามกำลังวันนี้โยมทุกคน แล้วแต่คนจะตั้งใจทำอุโบโสถศีลธรรมดาทุกๆวันเรารักษาศีลแปลดประการเป็นวันอุโบสถศีลวันหนึ่งคืนอันนั้นเป็นประเพณีที่เราทํามามเป็นประเบียบกฎอันหนึ่ง ที่ตั้งขึ้นเฉพาะผู้ที่รักษาอุโบสถศีลหลังนั้นวันนีอ้อาจจะมาจะพิกความรู้และความเห็นในวันอุโบสถเน,นี้วันอุโบสถวันนี้โดยธรรมดาแล้วกับพระประกาศศีลโยมทั้งหลายก็ว่าไปตามเรียกว่าสมทานนิรัต การที่เราจะรักษาศีลน,นั้นมีสามประการหนึ่งเราจะขอสมทานกับพระสิสุอันหนึ่งสมทานอาิรัตอันหนึ่งส,นนสปัตดีนัตอันหนึ่งเรางดเลี่ยนโดยตนเองเราแต่เรารู้ว่าปานาอจินาการเมรมุสาสุราตลาอดไปถึงกุโบสถศีลเรารู้แล้วเราก็ละเอง ไม่ต้องไปสมทานกับใครอันนี้ก็เป็นศีลประการหนึ่งประการที่สามเ,เป็นสมูเฉทวิรัตเป็นศีลของพระอริยเจ้าเป็นศีลที่ว่ากำหนดละเลยตั้งไว้ในใจเด็ดขาดว่าอะไรวะไอ้พวกถ้ก่เกิเลิกมันอันนี้ละไปเลยเด็ดขาดไม่ต้องสมทานกับใครอันนี้เป็น ศินพระอริยะเจ้าสม,มุิสเสียตัดขาดเลยพวนี้มีสติคุค้มครองจิตเราเสมออยู่ว่าอ่าดูแลอยู่ด้วยต,น,ตนเองตลอดการตลอดเวลาอ่าสินมีทางที่เกิดขึ้นได้อย่างนี้สมปตะวิรัตสมทานาบีรัตสมุทเสียวิรัตสมทธนาบีรัตาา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 ก็คือว่าตามพระไป สัมปชัดีนัตงดเบียนเกิดตนเองไม่ต้องเสมาทานกับใครคือเรารู้แล้วว่าไอสัตว์ที่ในควรข่าเราก็ไม่ข่ามาันไม่เยียเดเบียนมันไม่ต้องไปถามใครนะร,รู้แล้ะไม่ต้องทำสัม,ม,มสโมเชตนัสขึ้นชื่อว่าบาปจะฉันเลิกเลยตลอดชีวิตไปเลย ขึ้นืีอว่ามันเป็นบาปเป,ป็นตามทางกายทางวาจาหลายชั้นก็เลิกแต่วันนี้เรียบรอยนี่ดียกว่าสมุทิเสียสิัตสัขาดไปเลยทีนี้ทั้งสามประการนี้เป็นพื้นฐานของผลิพานทั้งนั้นมสมทานในวิรัติ็เป็นพื้นฐานของผลิพานได้สัมปชัญญะิรัติจเป็นพื้นฐานของผลิพานได้สมุทเสทยสิรัติก็ไปได้อันนี้ อุบาสกอุบาสิกาเราทางหลายบางทีก็ค้องใจศีลนี่จะคิดว่าจะไปเรียนกับพระอายุทุกเวลาใครอยากจะได้ศีลก็ต้องไปราธนามะยังปันเตติสระณนนัสหะปัญจศิลานียาจามะคิดว่าอย่างนี้จริงจะได้ศีลจริงจะเป็นศีลนอกจากนี้ไปเราก็ ไม่มีพระไม่รู้ว่าจะไปรับศีลที่ไหนบางทีก็จนตายเนี่ยจนเพราะความโง่ของเราเนี่ยเรารู้จกกักินสุรามันบาปเลยแล้วก็เลิกเอาแค่นั้นเนี่ยไม่ต้องไปถามใครลแล้วเรารู้แล้วมันก็ไม่เมาเหมือนกันอืมนมันก็ไม่เมามันก็็นศีลในบริสุทธิ์อยู่แล้วศีลเดิมเป็นอย่างนี้จะไปสมทานกับคนอื่นนั่นก็เดียวเรายังไม่รู้จักศีลท่านก็บอกไป ท่านบอกว่าไปก่อนบอกไปเรียกว่าประกาศศีลขนาดนั้นขนาดนั้นก็ยังไม่รู้แหละศีลนี้ถ้าพูดรวมนล้วมันเป็นพื้นฐานของธรรมะถ้าไม่มีศีลเนี่ยธรรมะเกิดขึ้นไม่ได้เหมือนกันพ่อแม่ไม่มีลูกเกิดขึ้นที่ไหนไม่ได้ลูกเกิดขึ้นไม่ได้ฉะนั้นศีลเนี่ยจึงเป็นพ่อแม่ของธรรมะธรรมะเกิดขึ้นได้เพราะคนมีศีลคนรักษาศีล คนบริสุทธิ์ของใสสะอาดฉะนั้นบรรดาที่พกเราทหลายนั้นจึิงภากันสมาทานศีลไอความเป็นจริงนั้นสมาทานศีลน,นั้นเมื่อไรก็ได้อืเมื่อใดก็ได้อาจจะมาย,ยังถูกลูกศิษย์ชาวยุโรปถามอยู่ว่าไอคนไทยเนี่ยพระไทยเนี่ย ปฏิบัติพุทธศาสนาเนี่ยทำไมทำเองเหมือนกันเข้าพรรษาแล้วก็ปฏิบัติอย่างหนึ่งก็มีออกพรรษาแล้วก็ปฏิบัติอย่างหนึ่งก็มีทำไมถึงทำอย่างนั้นออกพรรษากับเข้าพรรษาทำไปเรื่อยๆไม่ได้เด้อบางคนคนไทยเข้าพรรษาจะอดไม่ต้องกินเหล้านานออกพรรษาไม่ทันโอ้ยหาขวดเหล้ามาเรียงกันไป กินจนหัวลาน้ําเลยทําไมคนไทยถึงทําอย่างนั้นอาตมาเลยต่อว่าเขาเป็นบ้าอืพวกนั้นเขาเป็นบ้ากว่าพี่บ้าแต่ก็ดีมันไม่บ้าตลอดกาลมมันบ้าชั่วคราวในพรรษามามันหายบ้ายังดีอยู่อืมออกพรรษาแล้วเป็นบ้าดีกว่าคนเป็นบ้าตลอดเข้าพรรษาก็เป็นบ้าออกพรรษาก็เป็นบ้าดีกว่าคนฝูงนั่นอยู่ครึ่งหนึ่ง ไม่รู้จะตอบอยังไงเขาเขาออกภาษาทำไม่ได้ได้ถ้าไมไม่ทำออกภาษาเลยทำไมทำงานคือเว้นข้อวัดปฏิบัติเพื่อคนที่มีโอกาสน้อยอโอกาสน้อยศรัทธาน้อยกำลังไม่พอดีกว่าจะไม่ทำเช่นว่าองค์การนี้มันบากในภาษามันก็หยุดซะอย่ามีขโมยเลย ก็ยังดีกว่าดีกว่ามีขโมยทางพรรษาออกพภร,รษามีขโมยู่จรอการในไลยกว่าให้เขายุดการขโมยกันในรรษานั่นก็ยังดีอยู่ครึ่งหนึ่งคนละห้าสิบเปอร์เซ็นเรียกว่าวัานเท่าเท่านั้นอนะ่ะในทางมันทีดีแล้วการสร้างความดีแล้วไม่ว่าออกรรษาแล้วไม่ว่าจะเข้าภร,รษาแล้วอืมเราก็จงพยายามสร้างความดีอย่างนั้นเหมือนกับเรากินข้าวนะ่ะ ในพรรษามาก็หยุดสัะไม่ต้องกินมันเอางั้นดิออกพรรษามาถึงกินอย่างงั้นเด้อมันก็ดีแบบหนึงเปลืองเข้าครึ่งหนึ่งถ้าเราทําได้อย่างนั้นการสร้างความดีก็ต้องเป็นอย่างนั้นอืนี่ก็เียบัญญัติที่เรียกว่าคนที่ว่าไม่ได้มากให้ได้สักครึ่งหนึ่งอย่างนี้คนมันก็ง่ายๆเอาโดยเอาทางง่ายมันจ้ะก็ดีไปอย่างหนึ่งก็เหมือนกับเราภาวนาแหละ ภาวนาทำไงไหมนั่งภาวนาไ,ไ,ได้ไหมได้ยืนภาวนาได้ไม่ได้นอนภาวนาได้ไม่ได้คนร้อยนึงก็นอนภาวนากันหมดลักษณะการนอนภาวนามันสบายนี่ยืนจะมีกี่คน,น,นเนี่ยมันลาบากไ่ยังไงก็เป็นสมาธินอนกันสบายกว่าคนเราไม่เห็นแกรตนอยู่อย่างนั้นอันนี้รางพระ ศีลนีน่มันจิงเป็นพื้นฐานถ้าหาออกพรรษาก็ดีเข้าพรรษาก็ดีถ้าคนเราขาดศีลอยู่เมื่อไรนั่นก็เป็นคนไม่พอคนเป็นคนครึ่งหนึ่งหรือไม่ถึงครึ่งเพราะว่าศีลเนี่ยเป็นคุณสมบัติของมนุษย์ถ้าหากว่าคนเราปราศจากศีลแม่วันถึง ก็เป็นคนไม่ไม่ไมสมบูรณ์วันหนึ่งปราศจ,จ,จากศีลปีหนึ่งก็เป็นคนไม่สมบูรณ์ปีหนึ่งถ้าเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์ดีแล้วเป็นคนสมบูรณ์พอคนมันพอคนถ้าคนไม่พอคนมันก็คนขึงๆกลางๆคนขึงๆกลางๆก็คือคนไม่เต็มเต็มเพื่อนของคนนั่นแหละไม่เต็มคนเพราะว่าศีลนี่เป็นคุณสมบัติของมนุษย์ อย่างน้อยก็ไดยกว,ว่าถ้าโยมแม่บ้านพ่อบ้านมีศีลกันนะนะก็เป็นคนสมบูรณ์ไม่ต้องทะเลาะกันถ้าศีลไม่เคยมีแล้เอเอะไม่วันใดวันหนึ่งตอต้องทะเลาะกันหรืออย่างใดอย่างหนึ่งจนได้ล่ะเกิดเหตุขึ้นมาเมื่อไรนั่นขาดศีลแล้วคือคนไม่สมบูรณ์พูดไม่ด้เรื่องกันเลย ผู้หญิงก็พูดไม่รู้เรื่องผู้ชายผู้ชายก็พูดไม่รู้เรื่องผู้หญิงทะเลาะก,ก็วะแว่งกันไปนั่นคือคนขาดจากศีลดังนั้นศีลนี่จึงเรียกว่าเป็นคุณสมบัติของคนถ้าคนไม่มีศีลเท่าไรเป็นต้นก็เดียกว่าเป็นคนพร่องจากคนไม่สมบูรณ์ดังนั้นศีลจึงจักเป็นพ่อเป็นแม่ของธรรมะธรรมะที่จะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะศีลเป็นพ่อเป็นแม่ ธรร,ธรรมะก่สมองศีลก็สมองศีลสมองธรรมะก็สมองมันเป็นซะอย่างนี้นี่ฉะนั้นจึงพูดอยู่สม่ำเสมอว่าให้โยมประกันรักษาศีลไอ้ตามความเป็นจริงนี่ศีลน,นี่ให้มีอยู่ตลอดเวลานั่นแะดีมากที่สุดอ่ะอืมไอ้มีมสติอยู่คุ้มครองตัวอยู่รักษาตัวอยู่สังวรอ,อยู่สังรวมอยู่อย่างนี้นีอ่อ่ะ ลางบางคนจะเข้าใจว่าทาไม่เด้สมทานกับพระแล้วเราก็คงจะไม่ได้ศีลน,นะมั้งต้องหาพระจนได้ล่ะต้องไปกราบลงหาพระไปเรียนกับพระให้พระบอกให้เข้าใจกันใหม่นะวันนี้อาตจจมาไม่ต้องบอกหรอกเทศบอกเอานาสมทานนิรัตวันนี้เปิดให้ชาคาโลขึ้นมาธรรมะก็ว่านโมุตสาไม่ด้วยโยมก็บ่าไปตามโมดทุกคนเลยเดียวกว่าสมทานนิรัต อันนั้นก็เป็นศินนั่นหนึ่งแต่ว่าทําไปเรื่อยๆโยมก็คงจะไม่เข้าใจอีกวันหนึ่งชาคารุจะขึ้นธรรมะเฉยไม่ต้องให้สินโยมโยมชาคารุเป็นอะไรนาะวันนี้เนาะโกรธให้โยมมั่งนี่ทําไมไม่ให้สินโยมใชแล้วเป็นอะไรนาะไม่รู้เนาะเนี่ยเนี่ยเราคิดว่าถ้าชาคารุไม่อไม่บอกสินเราก็ใจไม่สบาย นึกว่าทันชาคโรเป็นอะไรก็ไม่รู้คือเป็นดวงประสาทก็ไม่รู้วันนี้ไม่ค่อยพูดกโยมเลยเนี่ยคิดไปทั่วๆไปถ้าหากว่าวันไลที่ท่านขึ้นมานั่งเฉยเทศก็เรียวไปวันนี้เราตั้งใจมาแต่บ้านแล้วเนี่ย,ยรู้จักแล้วศีลี่้จะต้องรักษาวันหนึ่งคืนหนึ่งก็ได้หรือได้หลายวันหลายคืนก็ได้เนี่ยเยสมปวิรัตยาไปติดพวกเราทาั้งหลายยาไปติดแบบ อย่าไปติดตำราอย่าไปหมายถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลายให้พูดถึงสิ่งที่ว่ามันเป็นธรรมเหมือนกันก็ที่เราเป็นนักเรียนเราไปเรียนหนังสือในโรงเรียนถ้าเรายังรู้ไม่ได้เราก็ไปเรียนหนังสือในโรงเรียนอ่านในโรงเรียนเขียนในโรงเรียนสอนในโรงเรียนจนกว่าเราสอบปอสีได้แล้วอ่านได้เขียนได้ ทุกอย่างแล้วล้วก็ออกจากโรงเรียนมาเมื่อเพื่อนเขียนจดหมายมาหาเราที่บ้านเราก็อ่านที่บ้านเลยไม่ต้องถือไม่บ้านมาอ่านในโรงเรียนหรอกอแล้วส่งให้เขาส่งให้เราอยู่ถนนทนทางแล้วก็อ่านถ้าเรารู้ในหนังสือเราก็อ่านตรงไหนก็รู้ว่าเขาฝ่าอะไรเขาทําอะไรไม่ต้องถือจดหมายวิ่งมาอ่านโรงเรียนหรอกเมื่อจะเขียนจดหมายเป็นต้นก็เขียนได้เลย อยู่ถนนหนทางล้วก็เขียนได้อยู่ในบ้านแล้วก็เขียนสูงไปได้เพราะเราเขียนได้แหละไม่จําเป็นจะถือกระดาษปากกามาเขียนอยู่ในโรงเรียนอันนี้ก็มอนกันฉันนั้นอันนี้เราก็ไม่ต้องไว้ว่าตามกับพระเพราะเรารู้ข้อปฏิบัติมาแล้วท่านสอนให้เราก็เอาเราก็ฟังเป็นศีลทั้งนั้นอืมอันนี้เราจะาไม่ยึดมั่นถือมั่นตำรับตำลาจนเกินไปอาตจจมาเคยไปเมืองลาวก่อนที่เมืองลาวเป็น อิสระอยู่นะ่ะไปอ่านให้เทศให้เขาฟังขึ้นธรรมะและธรรมะก็เทศด้วยเขาก็สงสัยเอ้พระองค์นี้ทำไมเทศไม่มีปึ้งหนังสือนะ่ะตำรา,าเขาเรียกว่าปึ่งอบางคนก็เกิดสกิดกันมาเอ้เทศกันวันพูดไปเฉยๆเว้ยเขาไม่ควรจะเชื่อ,อได้เทศไม่มีหลักฐาน ธรรมดาเขาต้องยกปึ่งใหญ่ๆเกินอ่านเขาเต็มใจเขานะเขาว่าเทศมีมีที่พึ่งมีหลักฐานมีปึ่งมีตำราเนี่อมีปึ่งมีตำรานี่คือมันติดซะจนเกินไปติดซะจนเกินไปเอะไรที่เราจำได้แล้วเราเข้าใจแล้วเราก็พูดไปเลยก็ยังไม่พอใหญ่ในลักพุทธศา,ส,าสนาของเรานั้น การเรียนหนังส ja ือนั่นเพื ah ่อให้เข้าใจการอ่านหนังส oh ือเพื่อให้เข้าใจเมื่อเราเข้าใจล้วก็คว่งหนังสือเข้าป่าเลยพูดเลยอืมนะไปคุณจะไปไหนผมจะไปบ้านผมเนี่ยไม่ต้องเอาหนังสือมาอ่านบ้าผมจะไปบ้านผมอย่างเงี้ยเรารู้เราเราจะไปบ้านเราไม่ต้องอ่านหนังสือหรอกผมจะไปบ้านผมไปทําไมไปเยี่ยมคนโน้นแล้วก็พูดไปเลยไม่จําเป็นจะเอาหนังสือไปกลางอ่านทั้งนั้นนจิบหายทั้งนั้นได้ทำไง อันนี้คือมันติดซะจนเกินไปซะเรารู้ความหมายแล้วก็เราก็พูดกันไปเลยเนี่ยนี่เราเรียกว่าไอ้ความจําได้หมายรู้เราเนี่ยในใจเราก็พูดไปอันนี้เนี่ยอันนี้ไม่ไม่ติดแบบไม่ติดตาราอ่ะอันนั้นมันกับเมืองลาวจะไปอะไรก็สั่งมันเถอะต้องถือปึ่งไปเทิตามปึ่งเทิตามตำราเทศป้ายเขาจึงเชื่อแน่ว่าเขาแน่ใจว่าเขาได้ฟังธรรมะ อาศัยพึ่งใหญ่ๆเลยเนี่ยไม่รู้ว่าใครเขียนก็ไม่รู้ไอคนที่เขียนเขาใจผิดหรือเขาใจถูกก็ไม่รู้นั่นเขาเชื่อกันอย่างนั้นนั่นก็เหมือนกันเนี่ยนั่นแต่ปิดแบบปิดตำราถ้ามีพระท่านไปอธิบายธรรมะห้ฟังโดยพิสดารโดยปากเปล่านั่นก็ไม่ค่อยเรื่อมสายมาเทศไม่มีตำราเอนี่ยเทศน่นเป็นความเห็นของตัวไปอย่างนั้นอันนี้มันติดถึงขนาดนั้นอไอพวกเราทั้งหลายนั่น ซึ่งเป็นนักศึกษาพุทธศาสนาหลายปีมานานแล้วไม่ควรที่จะมาไปติดย,ย่างั้นดูเหตุผลที่ว่าอไอ้คําที่ท่านพูดขึ้น,นั้นมาทะาที่ท่านทำนั้นมันมีเหตุผลหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นให้เราพิจารณาให้ดีอย่าไปติดแบบติดตําลาถ้าเราเข้าใจแล้วธรรมะมันมีมันไม่มีหลายมันมีอันเดียวมันมีอันเดียว ถ้าถ้าเราพูดขึ้นเช่นนี้มันก็อันเดียวคนอื่นพูดที่ไหนมันก็อันเดียวกันท่านั้นเมื่อเรารู้แล้วมันก็รู้จักธรรมะในตัวมันไม่ต้องเลือกแบบเลือกตำราทําตำราขึ้นเพื่ออ่านให้เข้าใจเพื่อเรียนให้เข้าใจแล้วก็พอแล้วมีแต่หลักการจะปฏิบัติต่อไปเท่านั้นอันนี้เมืองไทยเราเป็นต้นติดแบบติดตำรามาตลอดทุกวันเนี้ยติดจนกว่าที่ว่าท่านเทศ อธิบายปากเปล่าให้ฟังบางทีลุกไปเลยกลัวมันจะผิดไปนะในสมัยที่รุ่นหลังอาจจะมามานี่เทศเนี้ยก็ยากอ่าแต่ไมาให้ประเทศเทศอรดียสัตวสีไม่ได้เทศทุกเทศสมุทัยนิโรดมักเทศไม่ได้ไล่เลยพระองค์ในเทศอี้อันนั้นทำพระอเดียเจ้าเอามาเทศทำไมมักผลิพพาุอน่าไปเทศเลย บาปเนี่ยอันนั้นคำเทศของพระอริยเจ้ามัทสีผลสีนิพพานหนึ่งเนี่ยอย่ามาพูดด้วยไม่ใช่เรื่องของเราเ,เรื่องของเราเป็นเทพผู้ฟังอย่ามาพูดสูงไปเนี่ยอย่างนี้ละ่ะกักขังกันไม่ในที่นี้ไม่บรรลุธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้เรากวนนกันทุกๆุกคนอย่าให้เข้าใจอย่างนั้นนี่เรียกว่าศีลศีลน,น,นี้ คือตัดหรือแปลว่าตัดไลเคยสีนฟืนหมดละสีนฟืนหนึ่งเขาน่ะเคยได้ศีหมดละสีว่าสีก็ได้สีว่าตัดก็ได้ตัวหายมันขาดออกจากก้อมชั่วทั้งหลายสีละหรือแปลว่าหินมันเป็นของหนักไม่เป็นของเบาเที่ยงลงหน้ามันก็จมดิ่งลงไปเป็นของหนักแน่นถ้าเรามีสีน คือเราไม่มีโทษทางกายไม่มีโทษทางใจไม่มีโทษทางวาจาเราก็พูดได้ถนัดเลยเอ,อเราพูดไม่ถนัดเลยพูดรงไปตรงมาเลยไม่กลัวไม่เกรงเป็นผู้อาถานกล้าพูดกล้าทาในทางมันที่ถูกไม่เกรงไม่วาดไม่กลัวใครทั้งนั้นเนี่ยนี่ดหลยจริงจริงเป็นผู้องอาจในที่ประชุมชนหรือเมื่อจะตายก็องอาจ เราไม่เราไม่ทําความชั่วเมื่อเราทําแล้วเราละแล้วก็เลิกแล้วก็ไม่มีอะไรใจเราก็สบายอางอาจรู้จักอันตรายทั้งหลายเนี้ยก็ว่าโทษอะไรเราไม่มีไม่คั้นข้ามต่ออันตรายต่างหลายนี้ฉะนั้นศีลน,นี้จึงเป็นพื้นฐานของธรรมะเป็นพื้นฐานของสมาธิเป็นพื้นฐานของปัญญาถ้าปัญญาเกิดในที่มีศีลก็เรียกว่า เป็นสุปัญญาเกิดได้สิ่งที่ไม่มีศีลนั่นไม่เป็นพื้นก็เป็นปัญญาแต่เป็นทุกปัญญาปัญญามันสุปัญญาก็คือปัญญามันดีทุกปัญญากับปัญญามันชั่วเปัญญาในทางพุทธศาสนาคือปัญญาที่ดีมีสมุทฐานนั่นเกิดมาจากศีลเกิดจากความบริสุทธิ์เป็นต้นอันนี้ด้เป็นมอเกิดของบุญกุศลอันหนึ่งที่ท่านจาดแจเียกว่า ไม่กระทำบาปทำหลายตางกวงนั้นด้วยกายวาจานั้นท่านจัดเป็นหัวใจพุทธศาสนาเป็นหลักของพุทธศาสนาเป็นหัวใจพุทธศาสนาเออน,นี่หัวใจพุทธศาสนาเมื่อหากว่าจิตกายหรือวาจาของเราไม่มีโทษใจเราก็เย็นลงใจเราก็เย็นเย็นลงก็ทำสมาธิก็เกิดง่าย จิตก็เป็นบุญจิตก็เป็นกุศลเพราะไม่มีเรื่องราวอะไรต่างๆเป็นพื้นนั่นเรียกว่ามันเป็นไวยพจน์ของสมาธิสมาธิมันก็เกิดขึ้นสมาธิคือความตั้งใจมัน่นเมื่อความใจมเมื่อความตั้งใจมั่นนี้ขึ้นมันก็เป็นไวยพ์ให้เกิดปัญญาอปัญญาคือความรู้แจ้งแทงตลอดอะไรทั้งหลายทั้งปวงนั้นรู้จากเหตุผลรู้จะถูกเป็นถูกรู้จะผิดเป็นผิดอันนี้ ก็เหมือนกันที่คนไม่มีปัญญาที่ว่าเทศหนังสือจะไม่มีตำรายกขึ้นมาก็เดียกว่ามันผิดนี่นี่คือหมดปัญญาเนี่นี่แต่ว่าปัญญาสามไม่ใช่ปัญญามันดีนี่เรียวกว่าการประพฤติปฏิบัติของเราท่งนั้น,นเรียวกยวก่าศีลสมาธิเรียวกว่าปัญญาอยู่ตรงนี้ฉะนั้นเมื่อถ้าเราทั้งหลายรู้แล้ว เมื่อ,อไรจะเป็นบรรพะหรือไม่เป็นบรรพะก็ต,ตามหาโอกาสอยู่ยในบ้านเราวันนี้หรือในคณะน,นี่ฉันฉันเห็นอยู่เดี๋ยวนี้อันนี้เห็นของที่จะโวนขโมยเขาฉันไม่เอาแล้วเลิกนี่เป็นศีลถึนมาแล้วเนี่ยสัตว์เนี่ยจะกวนจะฆ่ามันฉันก็ไม่เอาละวันนี้เลิกมันเนี่ยมันก็เป็นศีลถึงเดียวน,นั้นเนี่ง่ายอย่างนี้ศีลไม่เพียงนี้อันนี้ ไอ้สิ่งนี้ไอ้คนที่ขโมยก็ไม่ขโมยวันนี้เลิกเห็นเหล้าสิ่งที่ควรกินมันมนเมาผิดศีลอ้าวฉันจะไม่กินแล้วที่นี้เลิกมันก็เป็นศีลอยู่แล้วอันนั่นเป็นสัมปตากิรัมที่เราเดินผ่านมานั่งรถผ่านมานั้นมิจะผ่านฝูงศีลมาทางนั้นแหละแต่ญาติโยมทางไหนไม่รู้จากศีลก็นึกว่าศีลอยู่น้าชาคาโรนชาคาโรถ้าจะมีศีลอะไรให้เราอ่ะทางที่อยู่ของท่าน ให้เข้าใจว่าสินมันอยู่ทุกทิศทุกทางเมื่อเราตั้งใจรักษาขึ้นมันก็เป็นสินขึ้นเดี๋ยวนี้เจตนาเป็นสินขึ้นเดี๋ยวนี้มันก็เป็นอยู่เดี๋ยวนี้ให้เข้าใจสายอย่างนั้นอย่างนี้เราจะมีปัญญาข่วงขวางไม่จําเป็นที่เราจะต้องไปไปหาพระแล้วก็ไปกราบพระแล้วไปสมทานสินกับพระเนี่ยนี่ผู้ผู้รู้แล้วจะต้องง่ายการประพฤติก็ง่ายขึ้น การปฏิบัติมันก็ง่ายขึ้นถ้าเรารู้จักล่ะถ้าเราไม่รู้จักก็ลําบากหลายลําบากอืสินเราจะเอาเมื่อไรเอาเมื่อเรายังไม่ตายอาตมาไปเคยสงสารเห็นคนฝูงหนึ่งพ่อตายเอาใส่ในหีบแล้วอืมีนมนรราไปใหม้มาติกาคนเป็นก็อาราธนาศีนขึ้น ลูกชายก็ไปเคาะลงปุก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 ปกพ่อรับสินเนอพ่อรับสินเ้อแม่รับสินเ้อเฮ้ยไปบอกคนตายนี่ใครจะมารับสินนี่ะคนตายนันเห็นไหม,ไหมนี่อย่าไปโง่ถึงขนาดนี้ฮะอย่าไปโง่ถึงขนาดนั้นอย่าไปงมงายถึงขนาดนั้นอย่าคนตายแล้วเนี่ยตายแล้วคนตายนี่ คนตายน้นรับรับสินไม่ได้แล้วคนเป็นเพ่งจะรับสินได้ไม่ดูเรื่องแล้วเนี่ยคนตายมันแล่ไปแล้วที่เราทําบุญเพื่อเป็นสนองคุณพ่อของแม่พ่อแม่คนนี้เลี้ยงเรามาเป็นผู้อุปกระเราเราเกิดมานึกถึงบุญคุณของท่านกัรยูกตเบีทีของท่านจึงเกิดการกระทําบุญขึ้นมาและอุทิศส่วนกุศลน,นี่ถึงพ่อแม่ภูมีอุปกระเรานี่อันวะบุคคลหาในยาก ผู้ประการเรามาแล้วบางคนก็เฉยซะ,ะจะกระตันยูตอบแทนท่านเวลาอะไรก็ไม่อันนี้พูดพูดทําแล้วเราก็ทาแทนเนี่ยบุคคลผู้ที่รู้จักบุญคุณอย่างนี้มันหาอะไรยากท่านจริงเรียกว่าเป็นคนเป็นบุคคลหาอะไอยากเท่านั้นอันนี้อย่าเป็นมองมายถึงขนาดนั้นเลยทำแท้แท้เ,ทเ,ทเมื่อเรามีชีวิตนี่เจตนาหังนี่มีเจตนาเนี่ยไอ้คนตายมันหมดเจตนาแล้วล่ะ ยกคุณพ่อคุณแม่ขึ้นนะเท่านั้นน่ะเป็นตัวอย่างแล้วก็ทําบุญอืมไม่จําเป็นจะไปเคาะลงพ่อพระจะให้ศีลเนี่ยนับศีลเลยะ่ะมันจะเป็นบ้ากันหมดด้านนั้นบ้ากันหมดเลยนี่ยังไม่เท่านั้นเองนะแล้วก็น,นาาิมนต์พระให้ศีลเลยพระก็เป็นบ้าไปด้วยกันเมื่อไงพระก่อนน้โมตสะพะคะวะตไปเงียบไอค้คนคนเป็นเป็นไม่ถูพูดหรอกในเวลานั้น ไม่ใช่ให้ชิ้นคนเป็นให้ชิ้นคนตายก็ให้ด่งตาเด่นกับพระล่วงตาเด่นกับผีนั่นเนี่ยพุทธังสนังกาชามีก็เงียบธรรมังสนังกาชามีก็เงียบคนตายไม่รู้เรื่องเด้อเนี่ยเนี่ยพระก็เป็นบ้าให้ชิ้นคนตายเงียบปานาก็เงียบอจินาก็เงียบอะไรก็เงียบเงียบทั้งนั้นนะชี้เลนะสุขกิจงยันติก็เงียบเลยเียบไปเลยคือเข้าใจผิดประชาชนทั้งหลายพวกเรายเงียบซะ ให้พ่อรับศีลพ่อจิตใจอยู่ในหีบนั้นเป็นบ้ากันหมดทั้งเมืองเลยนะอันนั้นอย่าเป็นอง,งายเป็นขนาดนั้นให้เข้าใจซะอย่างนั้นศีลไม่ใช่เป็นของยากศีลก็หมายว่าไอการละกามชั่วเท่านั้นเนี่ยขอชั่วมันจะเกิดขึ้นทางไหน,นเกิดขึ้นทางกายของเราทางวาจาของเราทางใจของเรานี่เท่านี้แล้วมันจะผิดพลาดเกิดเท่าน,น,นี้เราไปที่ไหนเราก็เอาไปดวยกายเราก็มาวันนี้ใช่ไหมใจก็มาวันนี้วาจาก็มาวันนี้ โทษมันจะเกิดก็เ,เกิดขึ้นทางกายทางวาจาใจานี่นี่คือแดงที่จะปฏิบัติข้อปฏิบัตินี้อยู่แล้วอย่าไปจนมันเลยนี่ดีมันก็ดีขึ้นตรงนี้พูดดีก็ดีขึ้นตรงที่ปากเรานี้พูดไม่ดีก็ไม่ดีขึ้นที่วาจานี้ทางกายทางวาจานี้มันมีอยู่แล้วไม่ต้องอดที่จะต้องปฏิบัติฉะนั้นเมื่อพูดถึงความเป็นจริงเน่ปฏิบัติง่ายๆคือข้อปฏิบัติมันง่ายมันยากที่เราที่จะต้องปฏิบัตินั่นแหละ ให้เข้าใจซะอย่างนั้นให้เข้าใจธรรมะอย่างนี้แล้วเ,าเอาง่ายไม่ลาบากวันนี้ก่เหมือนกันวันนี้ใครจะรักษาอุโบโสถศินก็รักษาสิรักษาอุโบโสถศินหลักษากลหลักสาวาจาของเราเนี่ยให้สงบวันนี้ภาวนาให้มีสติคุ้มครองเสมอจะพูดอะไรก็ให้มีสติสตั้งพูดในทางที่มันดีที่ชอบที่เป็นประโยชน์ตนเป็นประโยชน์คนอื่น เ่านั้นวันนี้เลิกในทางครวาสพูดอะไรต่างๆนา,นานาที่เรื่องที่ไม่ดีไม่ชอบธรรมะไม่อามาพถอยู่ในความสงบวันนี้วันหนึ่งก็คือหนึ่งท่านจัดเรียกว่าอย,อ,โโอยู่อุโบสถอยู่โบสถศีลแต่มันยากนะปากมันเคยพูดมันอยากพูดนะตามันเคยเห็นมันก็อยากเห็นนะมันดิ้นอยู่แน,น่ไม่ค่อยสบายแหลนะเนี่ยเย็นๆมาหรืออะไรมันก็นั่งสมาธิดื้เงียบใน กลางวันมานั่งสมาธิอยู่นี่ก็ได้อย่าคุยไปเรื่องอื่นวันนี้เป๋วทำจิตให้มันสงบรักษาศีลเป็นศีลเดี๋ยวก็เป็นสมาธิเดี๋ยวก็เป็นปัญญาทําไปอย่างนี้ให้มีความหมายอย่างนี้บางคนไม่รู้จักนะมาเข้าวัดตั้งแต่ตั้งวัดป่ามาถึงบัดเนี้ยอยู่เป็นนาน,านอยู่เป็นนานเน,นึกว่ามันจะดีขึ้นไม่ได้นะคนหนึ่งนะบางทีก็ยิ่งยิ่งเหลวหลาไป เหมือนไม้เราเนี people, ่ยมันช่วงยาวๆไหมก็เอาขึงไปนานๆนึกว่ามันจะทนทานเนี่ยมันอ่อนโยนโยนโยนงงเราอยู่ใกล้ๆเหมือนกันเนี่ยนึกว่าเรามาวัดก็มาเทวัดนั่นแหละแต่ความเข้าใจในการรักษาศีลนั้นไม่มีมันก็ลาบากนี่ศีลมันอยู่ที่เราบุญมันอยู่ที่เราเราสร้างที่กายที่วาจาใจของเรานี่เอง